สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวกล้องถ่ายวิดีโอ Sony Handycam เป็นวิดีโอแปดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับจะเห็นโลโก้นะครับ Sony Handycam นะครับ Multi Language นะครับ Multi Language Title นะครับ ตัวนี้จะเป็น วิดีโอแปดนะครับเขียนว่าวิดีโอแปดเพราะฉะนั้นม้วนเราจะต้องใช้วิดีโอแปดนะครับอันนี้ซูม สองร้อยเอ็กซ์ นะครับมีโหมด Night Shot ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ Sony ตัวนี้ไม่ทราบว่าเป็นตัวในตำนานหรือเปล่าครับ Night Shot นะครับที่สามารถถ่ายผ้า ทะลุบางๆนะครับถ่ายถ่ายผ้าบางๆทะลุได้นะครับในโหมด Night Shot นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวนะครับมีแบตพร้อมแต่แบตไม่เก็บไฟแล้วนะครับผมลองชาร์จดูแล้วเพราะฉะนั้นต้องเสียบปลั๊กนะครับคุณผู้ชมเวลาเราจะเล่นม้วนต่อออก จอต่อ วิดีโอออกไปใส่จอทีวีนะครับเราต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดนะครับคุณผู้ชมครับ ผมคาดว่านะครับจะใช้งานได้ปกตินะครับแต่ผมไม่มีม้วนลองนะครับเนื่องจากเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้วมันสามารถที่จะ เล่นอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ปิดได้นะครับแต่ผมเปิดออกมาไว้เตรียมไว้ลองต่อทีวีดูนะครับนี่ด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Sony Video Lens นะครับ Optical อ่า ยี่สิบเอ็กซ์ นะครับซูมได้ ยี่สิบเอ็กซ์ ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Sony ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กไฟนะครับเสียบไฟฟ้า เข้าไปดูนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าการใช้งานนั้นมันจะเป็นเช่นไรนะครับนี่มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวขออนุญาต อ่าพอสหยุดคลิปไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับมันก็จะ ชาร์จแบตเตอรี่เข้านะครับมีสถานะชาร์จที่แบตเตอรี่ตรงมุมตรงนี้นะครับมีเห็นไหมครับเป็นรูปก้อนแบตเตอรี่นะครับแต่มันคาดว่าแบตน่าจะเสื่อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องเสียบไฟไว้ตลอดนะครับหรือมันชาร์จไม่เข้าหรืออย่างไรนี่ครับมีมีแบตเตอรี่เห็นไหมครับเป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะลองลองเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเดี๋ยวกดตรงนี้นะครับตรงนี้มันอยู่ที่ล็อกเราต้องเลื่อนลงมาที่คำว่า standby นะครับเลื่อนตรงนี้ปุ๊บนี่ครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับให้มันอยู่ ให้ลูกศรมันชี้อยู่ที่คำว่า standby นะครับตรงนี้แล้วนะครับอยู่ในโหมด ของ standby นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับเตรียมพร้อมความถ่ายนะครับเราก็ต้องอ่าข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันจะมีตรงนี้ผม off ไว้อยู่นะครับ off แล้วก็มีคำว่าชาร์จนะครับ off แล้วก็ชาร์จนะครับถ้าเลื่อนตรงนี้ขึ้นมาข้างบนที่ให้ให้ให้ตรงเขียวๆอยู่ตรงข้างบนคำว่าคาเมล่ามันก็จะเปิดกล้องนะครับอ่าผมเลื่อนขึ้นมานะครับเปิดแล้ว นี่นะครับเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเปิดแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะลองลองเอาอ่านี่ครับ eject เอาเอาเอาที่ใส่ม้วนมันออกมานะครับ ก็เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่มันก็จะเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ เห็นหัวเทปอ่าน ปกตินะครับ แล้วก็จะมีไฟแดงๆอยู่ข้างล่างเห็นเลยนะครับ ตรงโน้น นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องมันใช้ปกตินะครับ มันถึงเปิดขึ้นมาได้นะผมจะปิดนะครับ ปิดตรงนี้ปุ๊บนี่มันก็เลื่อนลงไปเองเก็บปั๊บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสาย เอ วี นะครับ ต่อสาย เอ วี ตรงนี้นะครับนี่สาย เอ วี เนี่ยครับ ผมจะลองต่อ เอ วี เข้าตรงนี้นะครับปุ๊บ เดี๋ยวนะครับปั๊บนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเสียบสาย เอ วี เพื่อที่จะลองต่อกล้องนะครับ แล้วก็ ดูกันนะครับว่าภาพมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมต่อใส่กับทีวีนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเปิดทีวีนะครับนี่ใช้รีโมทเดี๋ยวเปิดทีวีขึ้นมาก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ เอ วี แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เอ วี นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ อ่านี่นะครับ อ่ะติดแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะหันกล้องมาทางนี้นะครับ หันกล้องมาตรงประตูนะครับ อ่ะเสียบสายดีๆนะครับ เสียบสายไฟให้มันดีๆนะครับ แล้วมันก็จะเข้านะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นะครับคุณผู้ชม มันก็จะออกนี่นี่ผมต่อมาจากมันฉายมาจากทางโน้นนะครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ผมเลื่อนกล้องนะครับนี่เลื่อนเลื่อนกล้องโอ้โหรกมากเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ถ่ายผมต่อออกจากตรงนี้นะครับ ต่อออกทีวีได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อออกทีวีได้เดี๋ยวผมจะเลื่อนโหมด Night Shot นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนโหมดอ่า Night Shot มานะครับ ตรงไหนอะ Night Shot เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน Night Shot นะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ Night Shot เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ Night Shot นะครับปึ๊บนี่ครับถ้าเราเลื่อนขึ้นมา Night Shot นะครับ มันก็จะมีคำว่า Night Shot ขึ้นมาให้เราเห็นเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ฉายในโหมดของ Night Shot นะครับอ่าเดี๋ยวผมหันไปหันมานะครับ หันกล้อง นี่ครับในโหมดของ Night Shot นะครับ เดี๋ยวปิด ปิด Night Shot นะครับ ตรงนี้ถ้าปิดก็จะหันไปทางโน้นปุ๊บ นี่ครับ อันนี้ผมปิด Night Shot แล้วนะครับนี่ผมปิด Night Shot ก็เป็นภาพปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่มาดูกันมาส่องกันในนี้ได้เลยนะครับส่องกันในนี้ก็เห็นนะครับ เป็นจอตรงนั้นอยู่ข้างในนะครับ นี่คือกล้องถ่าย วิดีโอแปดนะครับของยี่ห้อโซนี่นะครับคุณผู้ชมครับ Sony Video แปดนี่ครับผมเปิดถาดขึ้นมาเปิด เปิดไอ้ที่ใส่เทปนะครับที่ใส่เทปวิดีโอแปดเข้ามาให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ มันใช้ปกติเลยนะครับ แต่ผมไม่มีม้วนแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ คือผมไม่มีม้วนที่จะลองให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ถ้าปิดอย่างนี้มันก็จะลงไปเองมันเลยนะครับ ปิดนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราจะเล่นวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับปุ่ม play นะครับกรอเดินหน้า pause นะครับแล้วก็ stop นะครับ นี่ปุ่ม play ไหมครับนี่ปุ่ม stop นะครับคุณผู้ชมครับ ดูกลไกยังคงดีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับยังคงสวยงามอยู่ครับนี่ เลื่อนหันกล้องไปทางนี้ไปทางประตูนะครับนี่นี่เป็นกล้องวงจรปิดได้นะครับ ยังใช้ได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับเสียบปลั๊กต่อ เอ วี ออกแต่แบตมันน่าจะไม่เก็บแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแบตไม่เก็บเดี๋ยวผมจะเลื่อนมา Night Shot ให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ครับเป็นโหมด Night Shot นะครับของ Sony เขาเลยนะครับเขา เก่งมากนะครับเป็นกล้องในตำนานก็ว่าได้นะครับมีบางคนถึงขนาดบอกว่า Night Shot ของ Sony นะครับถ้าใครใส่ชุดนอนบางๆนะครับ แล้วเจ้า Sony ตัวนี้ถ่ายเข้าไปในชุดนอนบางๆจะทะลุ ทะลุชุดนอนเลยนะครับทะลุเสื้อผ้าเลยในโหมด Night Shot นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับผมก็ไม่เคยใช้นะครับแต่ผม ผมอ่านดูในในเว็บไซต์หรือคนรุ่นเก่าๆเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า Night Shot ของ Sony Video แปด หรือว่า Hi แปด นะครับ Hi แปด ของ Sony นั้นทำได้จริงๆนะครับ Night Shot เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปโหมดธรรมดานะครับนี่โหมดธรรมดานะครับ โหมดธรรมดาครับอันนี้ Night Shot นะครับนี่มันก็จะขึ้นว่า Night Shot นะครับแล้วก็เป็นสีกลางคืนนั่นเอง Night Shot ก็คือถ่ายกลางคืนนั่นเองอ่ะปรับไปโหมดธรรมดานะครับ ปึ๊บนี่ครับโหมดธรรมดาแล้วครับ นี่ก็คือเจ้า Sony Video แปด นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเปิด ที่ใส่ ม้วนขึ้นมาอีกทีหนึ่งให้ทุกท่านได้ดูครับมันก็เด้งมาเองแบบนี้แหละครับ อ่าถ้าเราจะปิดแล้วก็ดันไปทางรถเลยปุ๊บ แล้วมันก็จะเลื่อนลงเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือภาพรวมของการต่อสาย เอ วี สีเหลืองๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสาย เอ วี สีเหลืองไปเข้ากับ ที วี นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือวิดีโอเทปอ่าแปดนะครับหรือว่า Hi แปด นะครับคุณผู้ชมครับเห็นสัญลักษณ์ไหมครับคุณผู้ชมครับมันจะเขียนว่า Video Camera Recorder แปดนะครับก็แสดงว่าใช้ม้วนวิดีโอแปดนะครับคุณผู้ชมครับถึงจะสามารถ บันทึกหรือว่า record ได้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผม ผมถ่ายมาตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับถ่าย ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาเลื่อนกล้องตรงนี้แหละครับเลื่อนตรงนี้มันก็จะไปตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับหันไปทางโน้นมันก็จะมาทางนี้นะครับนี่ครับ นี่คือกล้องวิดีโอแปดนะครับยี่ห้อโซนี่นะครับคุณผู้ชมครับท่านใดสนใจก็ขอเชิญนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปดนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือกล้อง วีดีโอแปดนะครับของยี่ห้อโซนี่นะครับ Handycam วีดีโอแปดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ